หรือชื่อกลุ่มชื่ออะไรนะครับโทษ
ต้ากีวอร์ดครับ
ครับผมก็คือเป็นกองเชียร์กลุ่มที่มีความเหนียวแน่นกับสโมสรนครนายก FC ครับเชียร์กันมากี่ปีแล้วไม่ทราบครับ
ตั้งแต่ปี 2009
2009ตั้งแต่ก่อตั้งเลยแล้วก็ตอนเป็นแชมเปี้ยนลีกก็ปี 13ใช่ไหมครับก็ตามเชียร์กัน
ใช่ครับ ทุกก็ไปแชมเปี้ยนลีกกับเขา
ทุกแมตช์เลยเชียร์ทุกแมตช์
เป็นไงบ้างครับนัดแรกของในบ้านของนครนายก FC ครับ
ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะฮะ
ครับ
ให้สมกับที่เฝ้ารอให้ทีมกลับมามีแข่งขันนะครับ
ครับ
เพราะว่าพวกแฟนบอลก็เฝ้ารออยู่เพราะห่างหายจากการเชียร์ไปหลายเป็นปีเหมือนกันครับ
คุณตั้มล่ะครับ
ก็วันนี้ดีใจครับผมผลการแข่งขันก็ดีใจครับ
ครับ
ทีมเราเล่นดีมากกองเชียร์ก็ยังหนาแน่นอยู่
ครับเสียงก็หึ่มทั้งเกมเลยนะครับผมคุณเอกล่ะครับ
ก็แอบดีใจครับวันนี้เก็บ3แต้มได้ครับ นัดแรกครับก็ถือว่าโชคดีครับ
นัดเยือนนี่เตรียมตัววางแผนกันไว้หรือยังครับ
ก็มีพูดคุยแล้วครับผมว่าจะไปกี่คนจะได้จองรถตู้ถูกครับ
ครับ
ต่อไป
ไปบัสแล้วครับปีนี้
ติดต่อทางไหนครับ ถ้าสนใจจะไปเนี่ย ติดต่อได้ทางไหน เดี๋ยวจะประกาศที่หลังแล้ว
ครับ
โอเคครับ
ติดต่อทางเพจ
นะครับ
ของนครนายก FC ครับ
โอเคครับ
แจ้งให้ทางแอดมินเขา
สำหรับ
ติดต่อให้ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณก่อนนะครับผมเดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามนครนายก FC กันต่อนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ครับ